ค่ะ วันนี้สาวกุ๊กเขมราฐจะมาย้อนเส้นทางรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กับพี่แพรวพราวแสงทอง ก่อนปิดฉากปัญหามือที่ 3 นะคะ เปิดโมเมนต์หวานกลางรายการ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทอง เผยเส้นทางรักเน็ตไอดอลข้ามฟ้า มาพบรักกับหมอลำซิ่งรุ่นพี่ จากแฟนคลับขยับมาสู่พ่อของลูก ก่อนประกาศจบความสัมพันธ์รักข้ามรุ่นเพราะมือที่ 3 หลังจากที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็ได้ออกมาประกาศลงเฟซบุ๊กว่าตนกำลังถูกภรรยานอกใจ แถมมือที่ 3 ยังเป็นคนใกล้ตัว กินบนเรือนขี้รดบนหลังคา ทำร้ายครอบครัวและหยามเกียรติผัวหัวหน้าวง พ่อของลูก จนฝ่ายหญิงออกมาตอบโต้ทันควันว่า ตนไม่ชั่วพอที่จะไปมีคนอื่น เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนค่ะสำหรับเรื่องราวของคู่รักข้ามรุ่น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒิหนุ่มหล่อวัย 24 ปีกับภรรยาหมอลำซิ่งรุ่นพี่แพรวพราวแสงทอง ที่ดูเหมือนตอนนี้ทั้งคู่กำลังมีปัญหาภายในกันอยู่ จนเกิดกลายเป็นการโพสต์ข้อความตอบโต้กันไปมา โดยเริ่มจากที่หนุ่มบิ๊กออกมาร่ายยาวว่าตนถูกแพรวพราวนอกใจ ซึ่งมือที่ 3 คือคนใกล้ตัว ชนิดที่ว่ากินบนเรือนขี้รดบนหลังคา และความเจ็บปวดครั้งนี้ตนไม่สามารถที่จะอดทนเก็บไว้ได้อีกแล้ว ต่อมาในวันเดียว ด้านนักร้องหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กเช่นกันค่ะ โดยเป็นการตอบโต้ฝ่ายชายด้วยการโพสต์รูปหนังสือที่เขียนคำคมไว้ว่า อดทนมา 100 ครั้ง พอถึงครั้งที่ 101 ทนไม่ไหว เลยกลายเป็นคนร้ายในสายตาคนอื่น สุดท้ายไม่มีใครมองเห็นความเจ็บปวด 100 ครั้งที่ผ่านมา ทั้งยังย้ำผ่านแคปชั่นประกอบภาพอีกว่า ไม่ได้ชั่วขนาดที่จะทำร้ายครอบครัวหรือเหยียบคนในครอบครัวให้ต่ำลงเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้น นี่เหรอคำพูดลูกผู้ชาย แล้วก็สร้างความตกใจให้กับแฟนคลับมากมายค่ะ รวมถึงเพื่อนพ้องในวงการตกใจอย่างมากมาย โดยขณะนี้ก็ยังไม่มีใครทราบข้อมูลที่แน่ชัดได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสอง ทั้งบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็แพรวพราวแพรวพราวก็คือเป็นหัวหน้าวงหลักของหมอลำคณะแสงทองฟินแลนด์ ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เราก็ต้องดูอีกครั้งว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไง แต่ด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมาไลฟ์เดือดอีกครั้งค่ะ ไลฟ์ถึงเรื่องราวความเป็นมาว่าแพรวพราวไปทำอะไรมาบ้าง พูดหมดเปลือกกลางไลฟ์นาน 1 ชั่วโมง จนได้ประกาศยุติค่ะ ยุติการเป็นหัวหน้าวงแสงทองฟินแลนด์ แล้วสิ่งสำคัญก็คือว่า สมบัติที่ดินที่มีอยู่ที่ได้สร้างไว้ที่ยโสธร ก็ขอมอบให้ลูกทั้งหมด อันนี้ก็คือเหมือนว่าได้ประกาศเลิกหรือเปล่าคะ ก่อนที่ความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวจะจบลงด้วยคำว่านอกใจนั้น ทั้งคู่ก็เคยร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดเรื่องระยะทางที่อยู่ห่างไกลคนละซีกโลก และอายุที่ห่างกันมากกว่า 12 ปี กว่าจะมาถึงวันที่มีทุกอย่าง แถมยังมีลูกน้อยค่ะ มีลูกน้อยอีกสองคน แล้ววันนี้เราจะพาไปย้อนจุดเริ่มต้นความรักที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และภรรยาแพรวพราวแสงทองฟินแลนด์ เมื่อวันที่ 2 ย้อนไปเมื่อวันที่ 2 สิงหา 2564 ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทองได้มีโอกาสไปนั่งให้สัมภาษณ์ทางรายการที่รักเสือสิงห์กระทิงแซบ โดยเป็นการพูดถึงเรื่องราวความรักของทั้งคู่ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกจนกระทั่งตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน และยังเป็นรายการแรกที่ทั้งสองได้มาเล่าจุดเริ่มต้นความรักอีกด้วยค่ะ หนุ่มบิ๊กเผยว่ารู้จักแพรวพราวจากการฟังเพลงหมาแลกคุ แล้วรู้สึกชอบทั้งเพลงและคนร้อง ก่อนที่จะเริ่มติดตามแฝงตัวเป็นแฟนคลับตัวยง กดติดตามเฟซบุ๊กของหมอลำรุ่นพี่ และหาโอกาสติดต่อกับคนสนิทของแพรวพราว ให้ไปบอกว่าตนนั้นชื่นชอบ และได้ส่งคำขอเป็นเพื่อนไปในเฟซบุ๊กแล้ว ด้านแพรวพราวจึงได้เล่าต่อว่า ตอนแรกตนคิดว่าบิ๊กไม่ใช่ผู้ชายแท้ ไม่ชอบผู้หญิง แต่พอเราได้เป็นเพื่อนกันทางเฟซบุ๊กแล้ว ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้คุยกันบ่อยครั้งขึ้น จากการทักข้อความมาหา สู่การโทรวิดีโอคอลหากัน ซึ่งถึงแม้จะอยู่คนละประเทศ แต่หนุ่มบิ๊กก็ได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและอยากที่จะเข้าหา สาวแพรวพราวยังเล่าต่ออีกว่า ช่วงแรกๆ ก็มีการส่งข้อความเป็นคำคมบ้าง เป็นเพลงบ้างมาหยอกตลอด ด้านหนุ่มบิ๊กจึงรีบเสริมขึ้นมาว่า ตนนั้นเสิร์ชหามุกจีบสาวทางโซเชียลและส่งให้ทุกเช้า สายบ่ายเย็นเลยทีเดียว จนทำให้ฝ่ายหญิงใจอ่อนหลงรักเด็กหนุ่มคนนี้ไปเสียจนได้ และวินาทีแรกที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัดสินใจเดินทางมายังประเทศไทย สาวแพรวพราวว่าตนไปเซอร์ไพรส์ฝ่ายชายด้วยการไปรอรับที่สนามบิน ทั้งยังซื้อดอกไม้ให้ เมื่อทั้งสองได้เจอหน้ากันครั้งแรกก็ได้กล่าวทักทายพร้อมกอดกันครั้งแรกค่ะ หลังจากนั้นหมอลำสาวก็ได้พาหนุ่มน้อยวัย 18 ปี ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่งอายุ 18 ปีค่ะ ไปพบกับครอบครัว ทั้งคู่ยอมรับว่าช่วงแรกที่เปิดตัวคบหากันนั้นเป็นอะไรที่ลำบากมากๆ เนื่องจากหลักเลยก็คือเรื่องอายุค่ะ อายุห่างกัน 12 ปี บิ๊กอายุน้อยกว่าแพรวพราวนะคะ โดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้กล่าวเสริมว่า ในตอนนั้นตนอายุแค่ 18 ปี การที่ต้องไปพบผู้ใหญ่ทางบ้านของแพรวพราวเป็นเรื่องที่คิดหนักมาก ตนตัดสินใจซื้อรถยนต์คันใหม่ เพื่อทำให้แม่ของฝ่ายหญิงมั่นใจและสร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงให้ได้ โดยความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ของบิ๊กทำให้แพรวพราวรู้สึกประทับใจในตัวของเด็กหนุ่มคนนี้เป็นอย่างมาก ทั้งยังเป็นคนขยันด้วย ทั้งเป็นคนขยันด้วยกันทั้งคู่ค่ะทำให้เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วมีสิ่งที่ดีขึ้นมากๆ และนอกจากนั้นในความสัมพันธ์ช่วงแรกของทั้งสอง ก็ต้องฝ่าฟันฐานแฟนคลับของตัวเองด้วย ซึ่งแฟนๆส่วนมากรู้ข่าวว่าคบกันก็เริ่มไม่พอใจค่ะ แล้วก็มีบางคนเลิกติดตามไปด้วย แต่สุดท้ายแฟนคลับส่วนใหญ่ก็ยอมรับ และก็ support ทั้งคู่ รวมถึงลูกๆของพวกเขาไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วล่าสุดเมื่อวาน ด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไลฟ์สด ตอนแรกก็ยังไม่ได้พูดถึงประเด็นของแพรวพราวว่าไปทำอะไรมาบ้าง แล้วทีนี้ด้านพี่แพรวพราวก็ได้ออกมาปกป้องในศักดิ์ศรีของตัวเองค่ะ ก็เลยได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook หมอลำแพรวพราวแสงทอง โดยมีคนดูไลฟ์สดในครั้งนั้น 200,000 กว่าคนค่ะ ช็อกวงการ ช็อกวงการหมอลำ ช็อกวงการมาก เพราะว่าไม่คิดว่าทั้งคู่จะมาจบลงด้วยมือที่สามด้วยปัญหามือที่สามแพรวพราวก็ยอมรับว่าได้คุยกับคนนอกจริง แต่แค่คุยเพื่อรู้สึกดี เพื่อรู้สึกสบายใจ ไม่ได้มีอะไรเกินเลย แล้วก็ยังบอกอีกว่ายังรักแล้วก็เชิดชูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นสามีที่ดี เป็นพ่อของลูก ที่ไปแอบคุยกับคนอื่น เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ละเลยต่อความรับผิดชอบ ไม่ใส่ใจภรรยาลูกเมีย มัวแต่ไปเที่ยวทั้งวันทั้งคืน ไปเที่ยวบาร์โฮสบาร์เกย์ไปเที่ยวผับ ไม่มีเวลาให้ครอบครัว มันก็เลยเกิดกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ทั้งสองคนมีปัญหากัน แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ไลฟ์สดตอบกลับแพรวพราวอีกครั้งแบบฟาดหนักฟาดแรง พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าจับผิดภรรยามานานแล้ว จนกระทั่งที่ต้องระเบิด ทนไม่ไหวแล้ว ต้องออกมาแฉแพรวพราวทั้งหมด ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำอะไรไว้บ้าง แอบคุยกันแอบไปหากัน แล้วก็เห็นกล้องวงจรปิด คุยกันมีสานสัมพันธ์ อันนี้เราก็ไม่ได้รู้เบื้องลึกมาเท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้เห็นตามที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดออกมา แล้วทางพี่แพรวพราวก็ได้ยอมรับว่าคุยจริง แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะไปมีอะไรกับคนนั้นนะคะ อ่ะ เราก็ให้กำลังใจทั้งสองคนนะคะ ก็เข้าใจค่ะ ความเป็นพ่อเป็นแม่ ความเป็นคนรักเนาะก็อยากให้ซื่อสัตย์ต่อกัน ก็อยากให้ใครๆก็ไม่อยากให้แฟนของตัวเองไปนอกใจไปมีแฟนไปคุยกับคนอื่นค่ะ เข้าใจค่ะ แต่ก็เราก็พร้อมที่จะให้โอกาสคนที่ทำผิดนะคะ อ่ะเราก็สนับสนุนแสงทองฟินแลนด์เหมือนเดิม สนับสนุนวงพี่แพรวพราวเหมือนเดิมค่ะ อ่ะก็ขอให้เจ้าภาพสนับสนุนทั้งสองฝ่ายละค่ะ เราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องในภายในครอบครัวของเขาเนาะแต่ว่าในเรื่องนี้มันได้กระจายออกมาสู่โซเชียลทุกคนได้รับรู้ถึงเรื่องราวนี้หมดแล้วค่ะ ทั่วประเทศค่ะ ทั่ววงการหมอลำทั่วข่าวสารสื่อต่างๆ สื่อใหญ่ๆ ก็ตีข่าวกันไปหมดค่ะแต่เราก็พร้อมที่จะให้โอกาสพี่แพรวพราวแสงทองค่ะ แล้วก็คอยสนับสนุนโตเกียวมิวสิกเหมือนเดิมค่ะสนับสนุนทั้งสองฝ่ายค่ะแต่ว่าเราก็อยากเห็นโมเมนต์ที่อยากให้ทั้งสองคนกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ แฟนคลับทุกคนก็เข้าใจค่ะ เข้าใจว่าทุกคนมันต้องมีความผิด มีความผิดพลาด มีการทำผิด คนเรามันไม่ได้ดี 100%ไปทุกๆคนค่ะ แค่เขาสองคนเป็นคนในวงการ เป็นคนดัง มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โต อ่ะ เราเข้าใจค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้สาวกุ๊กเขมราฐก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ด้วยดี ขอให้แฟนคลับชื่นชมในผลงานเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยทำผลงานออกมาดีๆ ขอให้โฟกัสที่ผลงานค่ะ ขอให้ดูที่ผลงานเป็นหลักนะคะถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวก็ให้เป็นเรื่องเก่าๆที่ให้มันปล่อยผ่านไปนะคะเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับฟังช่องสาวกุ๊กเขมราฐไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ